ให้เสียงพากย์ไทยโดย My name is TSRP โอ้วันนี้ทิ้งขยะดีกว่าว่ะเอออารมณ์ดีจังเลย <laughs> เฮ้ยดูดบุหรี่ดีกว่านะกินบุหรี่เออเฮ้ยตัวอะไรอะ กลับมานี่เลยสัตว์ตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมาก่อนกูเฮ้ยออกมาโอ๊ยไม่อยากเล่นเป็ดเขาดีดีไม่เป็นเลยกูเด้งเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้สัสเมื่อแม็กเอเจนต์ไล่ฆ่าคน วันนี้ไปฆ่า แล้วนี่ก็คือบทสุดท้าย
เฮ้ยข้างหลังเ
เฮ้ยนี่หวัดดีน้องสาวเฮ้ย
ฮ้ย
ตาย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยตายตายตายเฮ้ยชอบชอบไอ้ตัวอะไรวะไอ้เพื่อนกูอยู่หลังกล่องก่อนนะไอ้
เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ โอ้โหยักษ์ใหญ่ ไม่นะเพื่อนฉันตายหมดเลย
พวกแกมาได้แค่นี้เหรอเดี๋ยวพวกแกก็ตายแล้วเฮ้ยตัวอะไรอีกวะเนี่ยมันมองหัวมาแล้วทำไมหัวมันแข็งแรงขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอีกวะนั่น เพื่อนยิงหัวมันยิงเอ้ย
พวกแก คิดผิดแล้วเหรอที่
เอ้ยนี่ฉันไม่มีนะเว้ยเอ้ยเอ้ย
เจ็บคอเลย
โอ้โหเพื่อนมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ไหนไหนไหนมึงบอกว่าตัวอะไร
เฮ้ยอะไรเหรอเพื่อนอ๋อตัวนั้นเหรอใช่ไหม โอ้
นั่นไงตัวนั้นไงตัวอะไร
นี่แหละตัวนี้แหละโอ้
ชิบหายแล้ว
ฆ่าแม่ง
กูไม่มีด้วยนี่แทงหัวแม่งเลยเพื่อนเพื่อนแทงหัวมันเอาเหี้ย
อะไรอะไรอะไร เอา
กูลืมไปเพื่อนกูตายเลย
เอากล้องพี่คอด เฮ้ยไม่ที่เอาไปโอ้อะไรเขาหัวข้า
มันดูกูนี่ ยิงแม่ง ง่ายนิดเดียว
ทำไมพวกมึงโง่จังวะ เอ้ยช่วยทำความสะอาดหน่อยนี่แปะเลย โอ้ย กูอีกแล้ว แม็กเอเจนต์เขายังไม่ตายและเขาก็ยังฟื้นฟูตัวเองอยู่